เมื่อรู้สึกตัวแล้วการดิ้นรนจะเริ่มน้อยลงน้อยลง
อ่า
แต่ ความทะเยอทะยานกลายเป็นการอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นนะ
อืม แต่ไม่ได้หมายว่าไม่ทำอะไรแล้ว <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ผมว่าคนไม่ทำอะไรเลยนี่ ใกล้จะตายแล้ว
คือจุดมุ่งหมายมันเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
แต่ลองเล่าที่ไปเจอหลวงพ่อเทียนยังไง
นะครับ
ไปเจอกับหลวงพ่อเทียนยังไงฮะ
ก็โดยบังเอิญครับโดยบังเอิญ
อ่า
ผมเป็นพระอยู่ครับไปเทศนาครับ หลวงพ่อเทียนไปฟัง
อ่า ที่วัดชลประทานมั้งฮะ
ครับวัดชลประทาน
แล้วหลวงพ่อทำไมถึงประทับใจอาจารย์นะฮะหลวงพ่อเทียน
หลวงพ่อเทียนเป็นพระธรรมดารูปหนึ่งครับที่
อ่า
ใช้คำว่าน่ารักครับเป็นพระสูงวัยที่น่ารักคนหนึ่ง
อ่า
เมื่อเราเข้าใกล้รู้สึกว่า สบายอารมณ์ครับ
อ่า
ผมติดตามท่านอยู่ตั้ง10 กว่าปีครับ16 ปี
อ่า
ก็ยังไม่รู้จักท่านอยู่ดีครับ แต่อาศัยท่านช่วยเหลือ
เออ
ในวาระที่ จำเป็นครับ
เออ
เช่นเกิดวิกฤตทางอารมณ์ ตัดสินใจไม่ได้ว่า อะไรเป็นอะไรนะ
อืม
ท่านก็ เช่นคราวหนึ่งผมมีปัญหากับ คนคนหนึ่งนะครับ
อ่า
ปกติเวลาผมมีปัญหาผมจะ ไปวัดสนามใน
อ่า
เพราะหลวงพ่อเทียนอยู่ที่นั่น
อ่า
วันนั้นผมออก เดินทางไปนะครับ เจอท่าน ยังไม่ทันถามปัญหาอะไรท่านพูดมา ทุกข์นี่มันเป็นบาปนะท่านว่าอย่างนี้ ผมหายปลิดทิ้งเลยครับ ที่จริงตัวเองก็รู้อยู่ครับแต่มันเผลอไผล
มันเข้าไปวนเวียนอยู่ในความคิดมั้งครับ
ครับเอามาความคิดนะ ท่านดูหน้าดูตาแล้วก็ ทุกข์นี่มันเป็นบาป
แต่เวลาเราเข้าไปในความคิดเราไม่เห็นนะ
ครับใช่
มันไม่รู้ <laughs> มันมัว
มันลืมเลยครับ
มันมัวแต่ทุกข์อยู่
มันมีทุกข์ครับมันมีทุกข์ แล้วคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า พอหลุดแล้วถึงรู้ฮะ
คือ ครับ
แต่หลวงพ่อเทียนเป็นองค์ที่ เน้นเรื่องความรู้สึกตัวใช่ไหมครับ
ครับ โดยภาพรวมแล้ว ไม่มีเรื่องอื่นครับไม่มีเรื่องอื่น
อืม
อาจถูกมองว่า เทคนิคเดินจงกรมแต่ว่าเดินจงกรมเพื่อความรู้สึกตัวนะครับ
ครับ โดยอาศัยความเคลื่อนไหวนะฮะเช่นการ
มันอยู่กับเราตลอดเวลาครับ
ยกมือ ครับ
ตลอดเวลา แต่เราจะเผลอไปบ้างซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ
เผลอไปไม่นานเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
ครับ
ไป มันเป็นธรรมดาที่เราต้องขาดสติ เผลอไผลนะฮะ
ครับ
เพราะไม่เช่นนั้นปัญญาจะไม่ถูกปลุกขึ้นมาครับ ปัญญาคือการเห็น
เห็นว่ามันเผลอไงฮะ จับได้ว่ามันเผลอฮะ เห็นตอนมันเผลอแล้วไงฮะ ที่ว่าปัญญาจะเห็นเนี่ย
ปัญญาคือการเห็นนะ
เห็นว่าจับได้ว่ามันกำลังเผลอหรือว่าไงฮะ
ความรู้สึกตัวนี่มัน มีตลอดเวลาครับ
ครับ
ตลอดเวลา แต่ว่าเราที่เข้าไปดูนี่ น้อยมากครับมีเวลาน้อยมาก
อืมอ๋อเราไม่ให้เวลากับมัน
บางที เดือนหนึ่งไม่ได้ดูแต่คนนึง
จริงไหม
เป็นเรื่องน่าสลด
ครับ
เราใช้ ช่วงเวลาอย่าง น่าอดสูครับพวกนี้
อืมอืมอืม
เราสูญเสียเวลากับการคิดนึกเรื่องมันเป็นเรื่องนะ
ครับ
เป็นการปล่อยปละละเลย แต่ก็ดีครับเมื่อรู้สึกตัวได้มันจะกลับ
ครับ แต่ถ้ารู้สึกตัวแล้วสิ่งพวกนี้มันก็ เป็นธรรมชาติ
เป็นไปเองครับมันเป็นไปเองครับ
เป็นไปเอง <laughs> เป็น autonomous นะที่ภาษาฝรั่ง แต่มันยังมีเผลอไหมฮะ ถึงจุดนั้นแล้วมันยังมีเผลอนะฮะ ยังเผลอไหมฮะถึงจุดนั้นถ้ามันอัตโนมัติแล้ว แต่มันจับได้ ก็ยังมีเผลอสติบ้างไหมฮะ หรือว่าไม่ต้องไปห่วงมาแล้วถึงจุดนั้นนะ
เข้าใจครับ
อย่างสมมุติว่าปฏิบัติจนรู้สึกตัวเป็นอัตโนมัติเนี่ยฮะ มันก็ยังมีเผลอสติบ้างเป็นครั้งคราว แต่ไม่ต้องไปกังวลกับมันหรือว่าไงฮะ
หูอื้อครับ
ความเผลอสตินี่ฮะมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติของจิตมันชอบเผลอ ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ อาการที่ขาดสตินี่เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ
รู้ตัวบ้างลืมตัวบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ
อ่า
ถ้าใครเข้าใจผิดว่ารู้ตัวตลอดเวลาทุกขณะจิตเนี่ยอันตรายครับอันตราย
กำลังจะบ้ามั้ง
ครับมันจะออกไปข้างทางครับ
<laughs> เพราะว่า
เรารู้สึกตัวเพื่อจะลืมตัวเองครับ
อ่า
เราลืมตัวเพื่อจะกลับมารู้สึกตัวนะ
อ่า
อาการรู้ตัวลืมตัวเองที่เป็นฐานของปัญญา
อ่า
เราเกิดรู้เกิดเห็นขึ้นมานะมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ เป็นการรู้ในตัวเองครับ
ไม่นั้นมันก็ไม่มีอะไรให้ระลึกรู้
ครับ ความรู้ในตัวเองด้วยตัวตัวเองนี่ซึ่งเป็นวิปัสสนาครับ
ครับเข้าใจแล้วครับ
ถ้าเราไป เปิดตำราทฤษฎีอะไรมา เรียกไม่ได้รู้เองครับ
ครับ
ผมฟุ้งซ่านมากไปหาหลวงพ่อ ท่านบอกว่าดีแล้วที่ฟุ้งปล่อยมันฟุ้งอยู่อย่างนี้แหละ
<laughs>
ไม่เข้าใจครับตอนนั้นผมไม่เข้าใจ
เออ
ต่อมาเมื่อเฝ้าดูนานๆเข้าจึงเข้าใจความหมาย ถ้าไม่ขาดสติเลยนี่ เป็นโมหะครับ
อืมครับ
เป็นความเข้าใจผิดต่อกระบวนการธรรมชาติ
เพราะสติมันก็เกิดเป็นช่วงๆมั้งฮะ
มันเกิดเป็นช่วงๆครับมันไม่ได้มีตลอดเวลาครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นเส้นตรงไม่ใช่เส้นตรง
ครับ
เหมือนจิตก็เกิดเป็นช่วงๆเกิดดับนะฮะ ทุกอย่างทั้งสติทั้งจิตพวกนี้เป็นอนัตตาทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วอย่างคนที่เขาไม่ได้โชคดีอย่างอาจารย์นะไม่ได้เจอหลวงพ่อพุทธทาสไม่ได้เจอหลวงพ่อเทียนนี่ท่านอาจารย์มีข้อแนะนำยังไง
แต่กว่าจะเข้าใจว่าโชคดีนี่มันต้อง ตกทุกข์ได้ยากเหลือเกินครับ
<laughs> แล้วอย่างคนรุ่นน้องๆหลังๆเนี่ยฮะทำยังไงฮะอาจารย์มีข้อแนะนำ
แต่ถ้าโยมสังเกตดูนะครับว่า พระหรือเณรหรือชาวบ้านต่างๆที่ปฏิบัติตามแนวรู้สึกตัวนี่
ครับ
มันเหมือนมีหลักประกันในชีวิตครับ
ครับ
พอวุ่นวายขึ้นมาไม่รู้ตัวเดี๋ยวมันจะกลับมารู้ตัวครับ
ครับจริงครับ
เพราะว่าความรู้ตัวความทุกข์อะไรนี่เป็นสัจจะของชีวิต
ครับ
ที่เรียกว่าอริยสัจครับ
ครับ